กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมศักดินัยนุ่มหนูสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตราดพรรคประชาชนครับ วันนี้ผมขอนำเรื่องของด่าน การค้าชายแดนบ้านท่าเส้นนะครับเข้ามาหารือแล้วก็ต้องการที่จะให้ รัฐบาลชุดนี้ได้ดำเนินการอย่างจริงจังนะครับสถานะปัจจุบันของด่านชายแดนบ้านท่าเส้นเนี่ยครับก็เป็นช่องทางธรรมชาติที่อยู่ในการดูแลของฝ่ายความมั่นคงโดยทางกองทัพเรือนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ปี 2563 ครับท่านประธาน ด่านชายแดนบ้านท่าเส้นนี้ก็มีการเปิดให้มีการทำมาค้าขายกันของคนทั้งสอง ประเทศนะครับระหว่างจังหวัดตราดกับพี่น้องที่อยู่ทางฝั่งกัมพูชานะครับ ขอสไลด์ที่2เลยนะครับ ในสมัยก่อนนะครับท่านประธานครับถนนหนทางจะมีสภาพแบบนี้เลยที่เรามีการค้าขายกันทางยังลำบากทุลักทุเลมากนะครับเราก็นอกจากมีการขนส่งทางรถแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีตลาดนัดที่บ้านท่าเส้นด้วยนะครับขอสไลด์ที่3เลยครับ ที่บ้านท่าเส้นนี้ก็มีพี่น้องชาวประเทศเพื่อนบ้านนี่ก็เข้ามาจับจ่ายใช้สอยในปีหนึ่งก็สร้างมูลค่า เป็นจำนวนมากให้กับทางจังหวัดตราดทำให้คนในท้องถิ่นนั้นก็มีงานทำมีรายได้นะครับ ก็เห็นว่าจากสภาพที่ย่ำแย่เนี่ยเราเองเราก็ยังมีการเปิดด่านชายแดนให้มีการทำมาค้าขายกันขอสไลด์ถัดไปเลยครับ จนปัจจุบันนี้ครับ ก็เรามีถนนที่เป็นถนน4เลนที่สร้างโดยงบประมาณถึง51ล้านกว่าบาทนะครับไปจนจดชายแดนของ ฝั่งประเทศของเพื่อนบ้านนะครับแต่ว่า เราไม่ได้มีการเปิดให้มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจการค้าขายตลาดนัดต่างๆนี้ยุติลงไปนะครับโดยกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับที่มันปิดตัวลงไปเนี่ยก็ตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคม 2563 ครับท่านประธานเนื่องจากว่า มีสถานการณ์เรื่องของโควิด -19 ก็เลยทำให้ปิดมาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนถึงวันที่ 21 ตุลาคม ปี 2563 ขอสไลด์ถัดไปเลยครับ ทางจังหวัดตราดเองก็ได้มีหนังสือไปยังกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะครับขอให้มีการพิจารณา ยกเลิกการระงับการใช้ด่าน ธรรมชาติที่บ้านท่าเส้นนะครับเพราะว่าสถานการณ์นั้นเป็นปกติแล้วไม่ว่าจะภาคอุตสาหกรรมหรือหอการค้าทางจังหวัดตราดเองก็มีการขับเคลื่อนเรื่องนี้จนถึงวันนี้ครับปี 2567 แล้วก็ยังไม่มีการเปิดให้มีการดำเนินการอย่างไรนะครับผมจึงเรียนผ่านท่านประธานไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีครับได้หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพิจารณาเพื่อเศรษฐกิจของพี่น้องชาวตราดต่อไปด้วยครับขอขอบคุณมากครับ